โจมีช่อง TikTok แล้วเด้ Instagram แล้วก็ Facebook ส่วนตัวครับผม เข้ามารับชม YouTube แล้วฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมทุกๆคน สวัสดีครับผมกินเที่ยวฮาเฮ by joe channel ผมพอๆกันมื้อนี้9 โมงเช้าสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่องที่มีแต่ความสุขสนานฮาเฮและก็ความแซ่บนะครับสำหรับเมนูมื้อนี้เขาสีนำเสนอก็คือเป็นเมนูนี่เลย ลิ้นวัวครับผมวัวพันธุ์อย่างดีเลยลิ้นหมกใหญ่ประมาณกิโลเกือบเคืองครับผมใหญ่ยาวมากเลยก่อนหน้านี้โจก็เอาไปบังแล้วครับบังเนาะเดี๋ยวเขาจะตำเครื่องหมักพอตำเครื่องหมักแล้วจะไปห่อกับใบบัวครับผมห่อใบบัวเสร็จแล้วเขาจะมาห่อกับดินเหนียวอีกที่หนึ่งเลยคือเอาไปเผาไฟครับมาติดตามรับชมครับผมไปไอโจสิพาทุกคนมาเบิ่งการตำเครื่องหมักแล้วครับก็สิมีข่าตะไคร้กระเทียมแล้วก็พริกแดงสดครับผมเทเข้าไปเลย แล้วก็ตำครับผม มันเหนียวใส่โคกไงเลยไม่ต้องย่านมันเด่นออกทีนี้ ตำให้จนละเอียดเลยครับตำให้เครื่องแกงพริกแกงเขาเข้ากันพริกแกงเขาเข้ากัน บ่ต้องย่านมันเด่นออกว่า ออกเฉยวะ เอาตามครับ นี่เด่นดีใช่ไหมเด่นดีกว่าเกลือใส่อีก ตำให้ละเอียดเลยทีนี้ ว่าโคกกระชับมือดีเลยวะโคกไม่ประเดิมเลย โอเคครับผมละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราสิมาทำการปรุงรสเลยครับปรุงรสสิบ่มีหยังยุ่งยากมากมายครับซีอิ๊วขาวใส่เข้าไปหน่อยนึงใส่ในโคกเลย นะแล้วก็ ฝาเขียวนิดนึงครับผมซอสปรุงรสฝาเขียวใส่เพิ่มอีกหน่อยนึง จะเอาตามใจชอบอันนี้เรามีพริกไทยป่นมาเลยครับเพิ่มความหอมเข้าไป ใส่พริกไทยป่น ผงชูรสอีกนิดหน่อยครับ รส สองซ้อนน้อยๆน้ำมันหอยครับผมสุดท้ายท้ายสุด หยอดเข้าไปไม่ต้องใส่หลาย ใบม่วงโดน โอเคหลังจากที่เครื่องปรุงเขาใส่จนครบแล้วครับเขาจะทำการคนครับ คนให้เข้ากันจักหน่อย แล้ววันนี้เขาจะเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดกินแกมครับ ไม่ต้องห่วงความอร่อยในการอยู่แล้วหลังจากนั้นครับเราก็จะเอาลิ้นของเราเนี่ยครับนี่ทั้งหมดเส้นใหญ่ๆนี่ใส่เข้าไปเลย คลุกเคล้าที่นี่ ขออนุญาตใส่มือเลยครับเด้อ ลุยกันเลย นี่ คนมันเข้าเนื้อครับ พอลิ้นโจทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยมาแล้ว ยอดเลยสภาพ เข้าเนื้อเห็นๆแบบนี้ โอเคนี่คลุกเคล้าเสร็จเข้าที่เป็นที่เรียบร้อยคุณนะ เข้าที่เห็นเลยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวสีมาห่อใส่กับใบบัวเลย มาครับผมตอนนี้โจสิพาทุกคนมาห่อใส่กับใบบัวแล้วใบบัว2ใบว่างซ้อนกัน นี่ประมาณนี้ แล้วก็สีเอาลิ้นของเขานี่ครับที่โจหมักไว้เนี่ยนี่ขึ้นว่างไว้เลยแล้วก็แผ่ออกนั่นสีพร้อม นี่ แล้วก็เอาอีกโป่งมาประกบกันไว้อีก2ใบครับผม ห่อเข้ามาเลย พันเข้ามา จากนั้นเราก็จะเอาเครื่องไม้ครับผมมัดเข้าไปเลยมัดทั้งหมด3จุดครับ ส่วนหัวนี่พับเข้ามา เสร็จเรียบร้อยครับแค่นี้ พอเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวออกมาแบบนี้ครับผมเราก็จะเอามาห่อเลยครับม้วนเข้ามาทีนี้ ชุบ ม้วนเข้ามาแล้วก็ม้วนเข้าไปอีกครับ ค่อยดึงอันนี้ออกดึงกระสอบเขาออกแล้วก็ม้วนเข้ามา พอดึงกระสอบออกก็ม้วนเข้ามาอีก สิ่งที่เราได้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ปาดออกเลย นี่ครับได้ออกมาแล้ว เราทำการแปะไว้ปิดหัวปิดท้าย การเทมเมนูแบบนี้ก็สิค่อนข้างทำยุ่งยากนิดนึงครับผมโจกับมาเทสสไตล์นี้แหละ ทำยากนิดหน่อยแต่ว่ากินง่ายๆครับผมตรงนึงก็บีบเข้าไปเลย นี่แล้วก็หักเข้ามาทีนึง นี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม บักใหญ่บักเง่าเลย กลมอุ่นหลุด เดี๋ยวมาติดตามรับชมเมืองว่า ไอ้โจสิเอาไปเผาแล้วมันสิสุกซ้ำใดแล้วก็สิออกมาน่ากินซ้ำใดเนาะ ไปติดตามรับชมเลยครับไปครับนะครับตอนนี้โจสิทำการเอาดินนะครับที่เขาห่อลิ้นเข้าไว้เนี่ยเอาลงไปเผาเลยครับผมการเผาเนี่ยโจสิเผาแบบเผายาวๆไปเลยครับเพราะว่ามันไม่ได้เห็นสีสันด้านในอยู่แล้วครับผมเอามาเบิ่งอีกทีนึงตอนมันสุกเนาะไปครับผมว่างเข้าไปเลยตอนนี้โจทานกอไว้แล้วข้างล่างที่เหลือก็ว่างดินเข้าไปแล้วก็เอาฟืนมาโหมเลย เอาเผาไปจนกว่ากาว่ามันสุกหมดแล้วครับนี่สิแกะออกมาเบิ่ง โอ้ไฟรอบสุดท้ายแล้วครับเผามาเป็นชั่วโมงกว่าๆแล้วระหว่างรอรอบสุดท้าย ไฟเฮาสุมไปเนี่ยโจสิพามาตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะตามฉบับสไตล์ joe channel ละพริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็กระเทียม3-4 กีบใส่เข้าไปโคก ระหว่างโขลกก็สิใส่เกลือไปหน่อยนึง ตำครับผมโขลกให้ละเอียด อากาศเย็นดีเนาะนั่งผิงไฟพร้อมดีครับวะ <laughs> โอเคครับผมพอตำพริกละเอียดระดับหนึ่ง แล้วก็จะใส่น้ำตาลเข้าไปเลยครับ ตักไปประมาณ ทัพพีหน่อยๆ ก็จะมีผงชูรสครับผม ผงชูรส2 ช้อนน้อย ตำต่อไปอีก จนแหลกละเอียดเข้ากัน นี่แหละสูตรน้ำจิ้มไอ joe channel เฮ็ดมาโดนเป็น3 ปีแล้วครับ3 ปีกว่าๆแล้ว รสชาติไม่ต้องพูดถึงเลย จากเห็นจากภาพนั่นแหละ <laughs> จะได้ซิมมันสิคัก <laughs> แต่ว่าช่วงนี้เราชมเบิ่ง จากคลิปของช่องไอโจไปก่อนเนาะ นี่ก็ตำให้มันน้ำตาลละลายครับผมน้ำตาลแล้วก็พริกละเอียดละลายเข้ากันโอเคละเอียดละลายเข้ากันระดับหนึงก็สิบีบบักนาวใส่เลยครับบักนาวนี่ใช้บักนาว1 ลูกครึ่งนะครับบีบเข้าไปเลย ลูกครึ่งก็ประมาณ4 ฝา ตัวดีดีวะ แล้วก็น้ำปลาครับผมใส่เข้าไป เหยาะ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 1 ทัพพี 2 ทัพพีครึ่ง ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงครับผมเพิ่มกลิ่น รสชาติความหอมเข้าไปไม่ต้องใส่หลายมันสิลำหนา แค่นี้เราก็จะได้น้ำจิ้มอร่อยๆแล้วครับคนให้ละลายเข้ากันทีนี้ สุดยอด สีน้ำจิ้มบอกเลย น่ากินทุกครั้งครับผมแต่โจเห็นน้ำจิ้มสีสัน ไปพอละลายเราจะชิมรสครับผมตักขึ้นมาชิมเลย สุดยอดเลยวะ แซ่บ ต้นหอมผักซี่หอบใส่หน่อยนึง นี่ เทใส่เข้าไปคนอีกหน่อยนึงเทเข้าชามเขาเลยทีนี้ นี่แหละ ตำแค่พอกินครับ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับไปที่นี่ล่ออย่างเดียวครับผมล่อลิ้นที่ไอโจอบอยู่นี่เนาะเผาอยู่นี่ถ้ามันได้ที่ยังไงเดี๋ยวสิโซสิเคลียร์ทานออกมาแล้วมาเบิ่งกันว่ามันสิสุกส่ำใดเนาะไป มาครับทุกคนไอโจสิพาทุกคนมาเบิ่งเลยเด้อทีนี้เด้อตอนนี้สุมมาเคลื่อนจังที่บอกแล้วตามจิ้มเสร็จแล้วครับเอาสิมาเคลียร์ทานออกทีนี้ มาเบิ่งด้านในกันว่ามันสิสุกส่ำใดเนาะเดี๋ยวโจขออนุญาตเคลียร์ทานออกจากคู่ครับ นี่ครับควัน ดินเฮา ไปจังหน่อยก็สิเคลียร์ออกมาทีนี้ หมุนออกมาเลย โอ้ แตกคุดออกเลยครับ ว้าว ตีออกเลยครับ ใบบัวเขานี่เหลืองเลยวะเดี๋ยวตัวสีขีบออกเลยทีนี้เดี๋ยวตีออกจากดินก่อน อึ๊บ อึ๊บ หวานจักหน่อยนึง มาเดี๋ยวมาแกะเบิ่งกันทีนี้ นี่ครับลิ้นของเขา โอ้ นี่เลยโอ้หอมกรุบเลยวะ กินออกมาหอมกรุบเลย สีสันครับมาดูครับผมโอ้โห นี่ครับออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยสุกเป็นที่เรียบร้อยครับผม กลิ่นหอมมากๆเลย เครื่องเทศเขาถึงครับผมไปเดี๋ยวโจขออนุญาตเสิร์ฟขึ้นโต๊ะผมเดี๋ยวไปจัดขึ้นโต๊ะแซ่บๆกันเลยไป ท่านผู้ชมท่านใดที่มีกับข้าวกับปลากระเทียมมาเสิร์ฟมาแซ่บกับไอ joe channel นะครับเด้อตอนนี้เมนูของเฮาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วกับเมนูลิ้นวัวห่อใบบัวอบดินครับผมมาเดี๋ยวมาแซ่บๆไป joe channel เลยมีข้าวปลาเตรียมมากผมมาแซ่บๆกันเลย สุดยอดเลย วันนี้เราจะ พาทุกคนมาเบิ่งครับนี่ อันดับแรกที่ยกให้เบิ่งก่อน เบิ่งสุก ประมาณนี้แหละครับที่โจเฮ็ดแต่ช่วงนี้มันเป็นดินมันแตกครับผมอาจจะใหม่น้อยน้อยเดียวแต่ว่าบ่ได้ใหม่หลายบ่ก็คือแบบใหม่หอมๆนะครับ นี่โตลิ้นก็สิประมาณนี้เลย เจ้ามาก ไปหั่นที่นี่เฮา หั่นเครื่องออกมาเลยเดี๋ยวโจขอหั่นเครื่องออกเบิ่งก่อนว่าสิเป็นแบบใดเนาะหน้าตา นี่ครับ จวดออกมาจะเป็น สีแบบนี้เลย เป็นสองตอนสองชิ้นครับ ผ่าเครื่องที่นี่ อันนี้เหลือแต่ลิ้นเน้นๆแล้วครับฉ่ำมากครับผมเนื้อสีฉ่ำดี เดี๋ยวลองหั่นออกมาเบิ่ง นี่ หั่นออกมาเลยโอ้ ดูสีลิ้นของเราแน่นมากครับผมสีเนื้อของ นี่นะ เป็นน้ำพลอยดีวะหั่นนี่ออกปุดๆเลยเด้ นี่ สุดยอด ได้สอนแล้วเอาหั่นออกมาก่อนใครได้แซ่บน้ำกัน นี่มาครับผมมาแซ่บๆน้ำกันที่นี่ ได้การเลยวะนี่ ตอนใหญ่ๆยาวๆเลยครับ มาแซ่บๆน้ำกันที่นี่เดี๋ยว คุยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮาที่นี่ สุดยอดเลย มากัดโอะๆคำหนึ่งครับมองทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะแซ่บๆเหมือนกันครับผม หอมเครื่องเทศมากๆเลย เครื่องหมักถึงอ่ะ ในการครับ กินพลอยพร้อม คลุกเข้าเลยครับ พุ่นนะแบบเยิ้มๆแบบกรุบๆความฉ่ำของเนื้อ ของลิ้นวัวนี่แบบสุดยอดอีหลี ห่อ ใส่ผักม้วนเข้าไปถึง สุดยอดเลย จิ้มเยิ้มๆนิดหน่อยเนาะ ยำกินทั้งดอกเลย รสชาติดีหอมพร้อม แต่แซ่บเพิ่มขึ้นคือกินน้ำจิ้มซีฟู้ดไอโจนละกลับมาก เกือบเลย ไปครับสแตมป์กันเลย สองไม้สองมือยุ้มเข้าไป กรุบๆดีอร่อย ตอนมันพ่อคำผลิตเลย คุยแล้วครับ ผมครับ เรามาปัดเบิ่งหม่องหอมๆเลยเบิ่ง นี่ครับ เนื้อโคนลิ้น เนียนๆเลย ก่อนโอ้ ไปเต็มๆคำครับผมแซ่บๆเหมือนกันครับผม คุยเลย น้ำจิ้มแซ่บๆ ค่อยแซ่บดีครับ แต่ความคิดตอนแรกคิดว่าแบบพอไปโดนๆมันสิค่อยๆเปื่อยปุ๊บค่อยๆยุ่ยออกมา แต่ปัญหาคือลิ้นของมันแตกครับผม มันร้าว ที่น้ำมันซึมออกจากลิ้นเนี่ย มันก็ซึมออกไปเลย มันบ่ได้ระอุข้างใน มันก็แค่อบแค่สุกอย่างเดียวแค่นี้ เลยบ่เปื่อย แต่ก็กรอบแซ่บกินแต่นึง โอเคอะ ผ่านอะ ผมว่า เฮ็ดยากนิดหน่อยครับผม แต่ว่ากินแล้วแซ่บ นำเสนอเพื่อความเพลิดเพลินเนาะ ครับผม อีกตอนหนึ่งแซ่บๆ คำโอเลย มาทุกคนเบิ่งจนจบคลิปนะครับเนาะ ชิ้นโอะๆ ชิ้นใหญ่ๆ คำโอะๆ มาไปไอ้ joe channel ทำไมทุกคน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม อ้ายโจนำเสนอเพื่อความแซ่บเพลิดเพลินนะครับผม เข้าชมกันได้ความบันเทิง ได้สาระนิดๆหน่อยๆ ก็ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมเนาะ ส่วนที่เหลือเนี่ยผมบ่ต้องซีเรียสกับอ้ายโจครับผม ว่าเฮาสิไปนำไปเฮ็ดอีหยังจั่งใดก็กินจนหมดอยู่แล้วครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้ส่ำนี้ครับผม แนะนำเมนูได้เลยครับ ให้โจเฮ็ดเมนูอีหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกได้เลย เดี๋ยวอ้ายโจเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดตามที่ทุกคนแนะนำครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า